เป็นเรื่องของรถยนต์บินได้อีกแล้วครับ รถยนต์บินได้เนี่ยวันนี้เดี๋ยวมันจะมีออกมาอีกมากมายหลายแบรนด์ และไม่ใช่แค่หลายแบรนด์นะครับ มันมาในหลาย form factor ด้วย และผมเชื่อว่า form factor แบบนี้น่าจะเป็นรูปแบบที่ไม่ค่อยมีใครได้เคยเห็นนะครับ นี่เป็นผลงานของบริษัทที่ชื่อว่า Alef Aeronautics ครับเขาเปิดตัวรถยนต์ที่เป็น eVTOL ครับก็คือ Electric Vertical Takeoff and Landing นะครับคือเป็นการบินขึ้นลงแบบแนวดิ่งครับผมรถตัวนี้ใช้ชื่อว่ารุ่น Model A นะครับสิ่งที่ทำให้มันแปลกประหลาดกว่ารถบินได้ที่เราเคยเห็นกันนะครับหลายคนอาจจะนึกภาพว่ารถที่บินได้มันก็คือมันอาจจะเรียกว่าเหมือนเป็นเครื่องบินที่มีล้อหรือเป็นโดรนที่มีล้อนะครับหน้าตาของมันเนี่ยมันจะค่อนไปทางยานบินซะมากกว่า แต่เจ้า Model A ของ Alef เนี่ยมันออกแบบมาให้คล้ายกับรถยนต์หรูครับมีการออกแบบให้มันดูมินิมอลดูล้ำๆนะครับซึ่งเขาเรียกมันว่าเป็น hyper minimalist นะแต่ถ้าผมมองเนี่ยผมรู้สึกว่ามันให้ความรู้สึกเป็น futuristic มากกว่านะครับก็เพิ่งจะมีการเปิดตัวกันไปไม่นานนะครับแล้วก็เตรียมที่จะส่งมอบให้กับลูกค้าภายในปี 2025 นะครับแต่ตอนนี้ในเว็บไซต์ของเขาเนี่ยมีการเปิดขายใบจองแล้วด้วยนะครับมีการเปิดขายใบจองแล้วแต่ว่าก็ยังไม่ได้เป็นการ ชำระเงินค่ารถอย่างเต็มจำนวนเป็นการจองแล้วเขาก็บอกว่าสามารถ refund ได้เต็มจำนวนนะครับก็ ทีนี้ในการเปิดตัวครั้งนี้มันมีการระบุสเปคต่างๆแต่ยังไม่ได้มีการบินโชว์ให้เห็นนะครับทาง CEO ครับคุณจิมดุกฮอฟนี่ครับผมเขาบอกว่าถ้าทำสำเร็จเนี่ยมันจะเป็น eVTOL รุ่น Model A ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังไฟฟ้าได้ 100% ครับและเวลาแล่นบนถนนแบบรถยนต์มันจะวิ่งได้ด้วยความเร็ว 32-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและวิ่งได้ไกล 322 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งครับแต่ถ้าเอาพลังไฟอันนี้เปลี่ยนไปเป็นการบินนะครับในอากาศเนี่ยมันจะสามารถเดินทางได้ 177 กิโลเมตรครับจุดเด่นของมันนะครับอย่างที่เห็นคือเรื่องของการออกแบบเนี่ยเขาทำให้ลักษณะเหมือนรถให้มากที่สุดเพราะเป้าหมายที่เขาเคยคุยกับ co-founder ไว้คือทำยังไงให้มันสามารถวิ่งได้จริงๆเหมือนรถอื่นๆบนท้องถนน สามารถที่จะเข้าไปจอดตามซองตามสถานที่ต่างๆได้เหมือนรถจริงๆครับก็เลยเลือกเอาวัสดุที่มาคลุมใบพัดเอาไว้ทีนี้ เรื่องของการบินของมันครับด้วยพอมันเป็นหน้าตาแบบนี้แล้วเขาต้องการให้มันเหมือนรถหรูเนี่ยมันมีระบบที่คอยปรับเรื่องของห้องโดยสารครับให้ชดเชยกับการเอียงไปเอียงมาของตัวรถมันเองเวลาที่มันบินขึ้นไปนะครับคือปรับองศาได้โดยอัตโนมัติครับทุกอย่างถูกเก็บเอาไว้ในตัวรถทั้งหมดนะครับ